สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารถยนต์ Toyota Fortuner เนี่ยตัว Legender นะครับครบระยะ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับต้องเสียเงินซ่อมบำรุงเท่าไหร่บ้างเดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยครับผมจะเล่ารายละเอียดนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะเล่าเรื่องการรับประกันของศูนย์บริการของ Toyota ให้ฟังก่อนนะครับทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งผมมาว่ารถที่ซื้อใหม่นะครับถึงเวลา 6 เดือนแล้วแต่ระยะการวิ่งไม่ถึง 10,000 กิโลคุณต้องนำรถเข้าไปรับบริการที่ศูนย์เพื่อให้ประกันรถของ Toyota นะครับเดินต่อนะครับถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเขาถือว่ารถหมดประกันทันทีเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นระยะเวลาการวิ่ง 10,000 กิโล 20,000 กิโล 30,000 กิโล 40,000 และ 50,000 ตรงนี้ถึง 50,000 นี่เขาเน้นมาก 10,000 กิโลก็คือ 6 เดือนนะครับ 20,000 กิโลก็คือ 1 ปีนับบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาฟิกเรื่องถึง 50,000 กิโลนะครับผมถ้าเกิดไม่ถึง 50,000 แต่ว่าระยะเวลาการใช้งานรถถึงระยะเวลาที่เขากำหนดยังไงคุณก็ต้องเข้านะครับเพื่อให้การรับประกันของตัวรถยังเดินต่อไปต่อมานะครับอันนี้เข้าสู่ค่าใช้จ่ายของการเช็คระยะ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับผมอันนี้ของผมวิ่งมา 6 เดือน 10,000 กิโลเลยมา100กว่ากิโลได้ก็ผมนัดทางศูนย์บริการไว้ตอน 9:15 นะครับทางศูนย์นัดว่ารถน่าจะเสร็จประมาณ 10 โมงได้ก็จริงๆครับรถเสร็จประมาณนั้นพอดีเลยก็คือวันนั้นนะครับมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วก็อัดจาระบีเพลากลางมีตรวจระบบเครื่องยนต์มีตรวจระบบเบรกตรวจระบบส่งกำลังนะครับตรวจระบบช่วงล่างและก็มีการสลับยางตรวจไฟส่องสว่างตรวจแตรตรวจใบปัดน้ำฝนและน้ำล้างกระจกนะครับแล้วก็เช็คลมยาง4ล้อครับแต่ว่าผมมีอย่างหนึ่งที่อยากแจ้งให้ทราบกันว่าเรื่องการสลับยางนะครับคืออันนี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่แนะนำมาด้วยว่าการสลับยางเนี่ยเราจะสลับหรือไม่สลับก็ได้ในระยะ 10,000 กิโลนะครับแต่ว่าต้องให้ช่างเช็คหน้ายางก่อนว่าหน้ายางกินเท่ากันหรือไม่ถ้าหน้ายางกินเท่ากันระยะนี้อาจจะยังไม่ต้องสลับก็ได้เพราะว่าการสลับยาง 10,000 กิโลนี่จะมีค่าใช้จ่ายในการถ่วงล้ออีกประมาณ400กว่าบาทนะครับผมแต่รอบนี้ผมไม่ได้สลับเพราะว่าช่างแจ้งว่าหน้ายางกินเท่ากันไม่มีปัญหาของหน้ายางกินไม่เท่ากันทีนี้มาถึงรายละเอียดที่เราต้องจ่ายเงินแล้วนะครับสิ่งที่ต้องจ่ายเงินก็คือมีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับกระป๋องเล็กเดี๋ยวผมจะโชว์รูปให้ดูป๋องเล็กนี่จะเป็นกระป๋องละ1ลิตรนะครับราคา251 บาทนะครับผมต้องใช้ทั้งหมด2กระป๋องนะครับแล้วก็ทางศูนย์บริการเขามีส่วนลดให้รายการนี้ของผมจะเป็นค่าใช้จ่าย 451 บาท.80 นะครับแล้วก็รายการที่ 2 จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แกลลอนใหญ่นะครับอันนี้เป็นแกลลอน 6 ลิตรนะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,445 บาท มีส่วนลดให้อีก 10% ก็กระป๋องนี้จะเหลืออยู่ประมาณ 1,300 บาท 50 สตางค์นะครับรายการที่ 3 นะครับจะเป็นประเก็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับอันนี้ราคา 20 บาท มีส่วนลด 10% ราคาจะอยู่ที่ 18 บาทนะครับผมรายการที่ 4 จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 201 บาท ส่วนลด 10% เหลือ 180 บาท 90 สตางค์นะครับแล้วก็ผมโดนค่าแรงงานอื่นๆนะครับ460 บาท แล้วก็ผมได้รับส่วนลดพิเศษจากโชว์รูมอีก 100 บาท บวก VAT 7% สรุปผมต้องจ่ายทั้งหมด 2,472 บาท 98 สตางค์ครับผมก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับรถขนาดใหญ่อย่าง Fortuner Legender ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ ใครว่าราคานี้เข้าศูนย์ 10,000 กิโลแพงมั้งครับผมว่าก็โอเคอยู่นะไม่ได้แพงมาก หรือราคามันโดดไป 3,000 4,000 อะไรอย่างนี้นะครับผมถือว่าก็โอเคอยู่ยังพอรับได้ ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ